กับช่างแหวงแล้วครับ มาซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุงด้วยกันครับ สองถังครับ รุ่นถังสองถัง สิบกิโลจุดห้าขีดครับ รุ่น ดับเบิลยู ที หนึ่งสาม เจ เจ็ด ครับผมแบบไม่ง่ายครับ มาดูกันครับ อาการที่เสียครับก็คือเปิดน้ำแล้ว ไปเปิดเครื่องแล้ว น้ำจะรั่วออก น้ำจะรั่วออกใต้ใต้ใต้ถังเครื่องครับ ถังเครื่องซักนะครับ ไม่ใช่ถังถังเครื่องปั่นฮะ ซักครับ น้ำหยดหยดลงครับ เห็นไหมครับ น้ำหยดลง อาการที่เสีย ซินข้างบนครับผมเสีย เดี๋ยวนี้น้ำยัง ค้างอยู่นะครับ น้ำยังอยู่ในถังอยู่เดี๋ยวผมปล่อยน้ำออกก่อนครับ น้ำทิ้งครับ น้ำมาจากถังซัก ผมลองเอาน้ำเข้าใส่ดู สิ่งที่ตัวมันเสีย เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู คือ เวลาออก มันจะมีสนิม โอ้บอ นี่โอ้บอ นี่ครับ ตัวมันเสียซินที่เปลี่ยนออกแล้วครับ ผมไปเบิก ตัวไหลมาแล้วครับ นี่ครับ ซิน ตัวหนึ่งไม่กี่บาทหรอกครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นชุดมูเล่ใหญ่ แกนซากมันจะหลายตังค์ครับ เปลี่ยนจุดเฉพาะมันเสียครับ นะครับ ซิมใหม่ดูครับ ไซส์เดียวกันเบอร์เดียวกันด้วยครับ ดูเบอร์ครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันครับ วิธีใส่ก็ผมจะบอกนะครับ เราต้องจระบีครับใส่กันสนิมครับ ถ้าเราไม่มีจำเป็นก็จระบีไม่มีเราก็ใช้ สเปรย์ครับอันนี้บอกนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้กัดลูกยางเรา วิธีเอาเข้าก็กดลงครับ